เด็กน้อยในทุ่งความฝัน บินตามปีกผีเสื้อไป บินไปตามดอกไม้แค่ตามประสา ไม่ได้มีแผนการใด แบกเอาไว้ที่บนบ่า ในดวงตามองหาแค่เพียงดอกไม้ ไขว่ คว้าไขว่ คว้าได้มาก็ดีใจ ไขว่ คว้าคว้าไขว่ ไม่ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหอาจารย์ คือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเดินเล่นดนตรี <laughs> ใน
วงเดินเล่นวงเดินเล่น
ผม <laughs> เดินเล่นของจริงในในในทุ่งนาที่มีภูเขารายล้อมสวยงาม แล้วก็ได้เล่นดนตรีกับอาจารย์ที่ แต่งเพลงเองเล่นดนตรี ซึ่งอาจารย์เนี่ย มีเพลงเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็เล่นเพลงของคนอื่นได้ดีมากเลยทีเดียว ถ้าใครที่ติดตามจะเห็นว่า เขาจะมีไปนั่งในทุ่งนา
ในทุ่งนา คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ทำใจ
คอนเซ็ปต์ต้องอยู่ในทุ่งนาเท่านั้นนะคือแล้วก็จะมีเด็กๆชาวนาน้อยเนี่ยเขาจะจะวิ่งกันอยู่นะฮะ
ใครใครผู้คน วิ่งเล่นวิ่งเล่น
แล้วก็จะเล่นดนตรีไปด้วย เพลง อัดจากกีตาร์ตัวนี้
อืม
ส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นเนี่ย
ใช่ใช่ชอบกีตาร์
ไอ้กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์อะไรนะกีตาร์นกฮูกที่ว่า <laughs>
กีตาร์ตานกฮูกตานกฮูก
ราคาตัวนึงไม่กี่ร้อยบาทแต่
ห้าร้อยบาทครับ <laughs> ใช่
ห้าร้อยบาทนะ แต่คุณภาพเสียงดีแล้วก็เล่นออกมาได้สุดยอดมากๆ ได้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติมากๆ เรื่องของชาวนาน้อยเรื่องของบ้านดินอาจารย์ก็สร้างบ้านที่เป็นดินด้วย
ครับครับ
บ้านดินร่มรื่น
ครับ
มันคือชื่อบ้านของอาจารย์
ชื่อบ้านชื่อบ้านแล้วทีนี้ ปู่ของปู่ของลูกคนแรกจริงๆลูกคนแรกชื่อไทม์
ครับผม
แต่ว่าปู่เขาอะที่อยู่ที่ใต้อะตั้งชื่อหลานว่าร่มรื่น <laughs> เราก็เออทำไมตั้งชื่อกวีเราก็เลยชอบชื่อนี้มาก
อืม
เราก็เลยเอามาตั้งเป็นเป็นชื่อบ้านด้วยแล้วก็พอดีพอดีกับที่บ้านก็มีต้นไม้ เยอะนะ
ก็เหมือนแบบ
รกๆหน่อยรกๆหน่อย
ร่มรื่น <laughs> เรียกว่าร่มรื่นนะ
เป็นเป็นร่มรื่นร่มรื่น
ก็กลายเป็นบ้านดินร่มรื่น
ครับ
ก็สร้างบ้านเป็นดิน คือเป็นคนที่แบบมีศิลปะในทุกแขนงจริงๆ เล่นดนตรี
ไม่มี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 ฝึกฝึกต้องฝึกต้องต้องฝึกทำ
คือเป็นคนที่ชอบทำเรื่องพวกนี้
เออผมก็เลยว่าถ้าเราชอบแล้วเราเข้าไปเรียนรู้บ้างทุกวันนี้มันมีช่องทางการเรียนรู้เยอะมาก ดูใน YouTube ใน Google ในอะไรเราก็
อาจารย์ตัดต่อวิดีโอวิดีโอเอง
ตัดต่อวิดีโอก็ฝึกครับ <laughs> ฝึกฝึกผมผมเข้าใจว่าคือตอนเนี้ย คือการฝึกฝนการเรียนรู้การฝึกฝนมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมันมันมีเครื่องมือมันมีแบบให้เรา
ครับ
search หาให้เราดูให้เราดูตัวอย่างเนี้ยเยอะมันก็เลยผมก็จะว่าถ้าเรามีใจอยากอยากทำนะอยากฝึกอ่ะมันก็เรียนรู้กันได้ฝึกได้
เรื่องของโครงการอย่างที่อาจารย์ทำทำมาเนี่ย อาจารย์มีมีแผนหรือว่ามีโครงการต่อเนื่องอย่างไงบ้างครับในอนาคต
คือตอนคือตอนนี้เราเราทำชาวนาน้อยมาสักประมาณเจ็ดแปดปีนะ
ของของชาวนาน้อยเนี่ย ครับผม
เราก็เข้าใจว่าเราก็เชื่อมไประดับชาติแล้วล่ะ เราก็สามารถเชื่อมกับหน่วยงานองค์กรระดับชาติได้เราเลยไปจัดบูธกิจกรรมระดับชาติมามาก็
ครับ
ก็ ก็หลายๆครั้งตอนนี้เราก็เลย มีแผนที่จะทำเรื่อง เกษตรสุขเนี่ย
ครับ
เราก็มีเครือข่ายหลายๆจังหวัดทั้งภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยเพราะเข้าใจว่าเกษตรสุขมันจะเป็นตัวหนึ่งที่พลิก ความคิดของแบบเกษตรยุคก่อนว่าโอ้เกษตรยุคก่อนลำบาก
เออ
มันทุกข์ยากมันลำบากมากอย่าไปทำมันลำบาก
คือ คือผมก็นึกภาพออกอยู่นะว่า
เออ
ทำนาเนี่ยมันก็ต้องร้อนมันต้อง
ใช่โอ้ร้อนร้อนลำบากมาก
คือคือมันจะสุกยังไง
ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าคือถ้าเรา มองให้มันออกว่าการได้เล่นดินเล่นโคลนเล่นน้ำอ่ะคือเราพาลูกไปเล่นดินแล้วเรารู้สึกว่าลูกเรามีความสุขลูกเราอยากไปนาทุกวันโอเคเขามีความสุข
อืม ครับ
แล้วเราก็ว่าเออเกษตรนะทุกคนจะ อิงแบบว่าเออทำ
ครับ
ทำนาขายข้าวได้ราคาแพงแล้วมีความสุขแต่เราเข้าใจว่า
อืม
เรายังไม่ได้ปลูกข้าวเลยเราแค่มีน้ำในนาแล้วลูกเราไปโดดน้ำในนาเราก็มีความสุขแล้วไง
อืมนาของอาจารย์ก็คือเหมือนอย่างนี้นะอย่างนี้คือ
ใช่ใช่
คือเราปลูกมาอย่างนี้ อันนี้คือนาหว่าน
อันนี้เป็นเป็นเป็นนาหว่านครับแต่ส่วนมากเราจะทำแบบดำ
ก็หว่าน ก็คือไปปักดำ
อ่าเพราะว่าถ้าทำแบบดำเนี่ยมันจะ มันจะไม่ยุ่งยากเรื่องการ การอะไรอะ
ดูแลเลยฮะ
หญ้าใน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 ช่วงแรกถ้าเราหว่านช่วงแรกมันจะไม่ไม่มีน้ำใช่ไหมแล้วหญ้ามันจะขึ้นแล้วถ้าเป็นนาหว่านเนี้ย
อื ม
วิธีการไม่หญ้าขึ้นก็จะเอายาไปฉีด ฉีดในนาข้าวตอนแรกเลย
คือยังไงก็ต้องจัดการเออ
อย่างไง แล้วทีเนี้ยถ้าแบบดำเนี่ยเราจะใช้น้ำเนี่ยคลุมคลุมไว้ ที่ที่ไม่หญ้ามันมันขึ้นในตอนแรก
คือไม่ใช่ว่าทำนามันจะง่ายนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฟังอาจารย์มาเนี่ยผม
มันมันก็เราก็ไม่ได้เก่งนะเพียงแต่ว่าพอเราทำไป ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเราก็ค้นพบอะไรอะ
เทคนิค
ค้นพบเทคนิคค้นพบเนี่ยความรู้ว่าทำยังไงอย่าให้มันมีหญ้าเมื่อเราไม่ใช้ยาเราต้องทำยังไงเราต้อง
เอ่อวิชาการเนี่ย
ใช้น้ำยังไงเราต้องควบคุมไอ้ตัวนี้ยังไงยังไงมันนะครับ
อืม ครับ ก็เป็นเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งต้องบอกว่าชาวนา ทำนามาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณแล้วครับแต่ว่าการทำนายุคปัจจุบันก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยเครื่องจักรด้วยสารเคมีด้วยหลากหลายรูปแบบแต่อย่างของท่านอาจารย์นี่ก็จะมีการทำนาผสมผสานกับอีกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นเรื่องของปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กๆและเยาวชนในสังคมที่อาจารย์เขาอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งการ ที่ถ่ายทอดวิชาการความรู้ของตัวเองไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ง่ายครับกว่าที่จะมายืนอยู่ตรงนี้นี่ กี่ปีแล้วอาจารย์
สิบปีครับ
สิบปี สิบปีแก้แค้นยังไม่สายนะถ้าหนังจีนก็บอกไว้
<laughs> สิบปีครับ
สิบปีไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่เราจะต้องต่อสู้กับอีกหลายๆประเด็น สิ่งที่อาจารย์ทำกว่าจะมีคนเข้าใจก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาครับก็ใช้เวลาเพราะว่าบางทีบางคนแค่แค่เราเราไปทำเนี่ยคันนาจากเม็ดเดียวให้เป็นสามเม็ดก็ก็งงแล้ว
ในในในสังคมปัจจุบันนี้สังเกตดูนะครับว่าคนในเมืองเนี่ยพยายามที่จะไปหากิจกรรมทำในช่วงวันหยุดนะ
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์นี่นะออกไปต่างจังหวัดออกไปจังหวัดรอบๆเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมกับครอบครัวกิจกรรมกับสังคมเพื่อที่จะให้เด็กๆรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยได้สัมผัสวิถีชีวิตบ้าง ชาวนาน้อยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีชาวนาน้อยตัวจริง ก่อนจะมีชาวนาน้อยผมจะต้องบอกงี้ครับว่า ทุกโครงการใหญ่ๆ ของผู้ชาย มักจะมีผู้อยู่เบื้องหลังเสมอนั่นก็คือภรรยาของเขานั่นเอง <laughs> ไม่งั้นเขาไม่มีชาวนาน้อยนี่แน่นะ <laughs> ถามจริงๆ อาจารย์ทำอย่างนี้ภรรยาอาจารย์เห็นด้วยไหมหรือว่าเขามี ทัศนคติยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
เขามากกว่าเห็นเห็นด้วยเขามีส่วนช่วยในการช่วยส่งเสริมครอบครัวช่วยสร้างสื่อช่วย
ครับ
ช่วยเหลือทุกอย่างอ่ะผมเข้าใจว่าคือ จริงๆลำลำพังผมไม่สามารถทำอะไรได้หรอกคือเราทำงานกันเป็น
เป็นทีม
ครอบครัวเป็นทีมมันก็เลยสามารถช่วยแต่ว่าภาพหลายภาพที่ออกไปส่วนมากก็ภรรยาผมนะครับ
เป็นครอบครัว
<laughs> มันก็เลยทำให้ทำให้เราเรามีแบบเหมือนว่าบางทีเราผมเข้าใจว่าการมีส่วนร่วมมันต้องเริ่มจาก
ครอบครัว
ครอบครัวนี่แหละเพราะบางทีเราพูดถึงมีส่วนร่วม <laughs> มีส่วนร่วมไปทำกับคนอื่นไปเรื่อยแต่ครอบครัว
เออ ครอบครัวไม่ได้มีส่วนร่วมครับ
ครอบครัวเรา ก็ผมว่านั้นเพราะนั้นครอบครัวเราลูกเราปัญญาเราครอบครัวเรา
ก็จะมี
เป็นเป็นกำลังหลักเลยล่ะกำลังหลักที่จะช่วยช่วยสนับสนุนเรา
กำลังหลักเลยนี่ผมผมผม ขอบคุณอาจารย์มากที่ใช้คำนี้นะเพราะหลายๆคนมักจะใช้บอกว่าเป็นเหมือนกองหนุนหรือแรงผลักดันแต่จริงๆแล้วเขาคือกำลังหลักที่จะให้อาจารย์ทำอะไรได้ถ้าเขา อาจารย์กำลังทำเพลงอยู่อยู่ๆบอกว่าอาจารย์ไปไปตัดหญ้าไปตากผ้าหน่อยไปเติมน้ำหน่อยนี่โอ้ยมันไม่ได้อารมณ์ใช่ไหมแต่เขายอมไปทำเองแล้วให้อาจารย์แต่งเพลงไป มันก็ถึงบอกไงครับว่าเบื้องหลังของผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนะครับแต่มีกำลังหลักที่คอยอยู่หนุนหลังคือภรรยาของเขาเอง
จริงๆไม่ว่าเราจะทำนา หรือเราจะทำงานต่างๆหรือเราจะเป็นช่างเราจะทำเกษตรหรือว่าทำงานอื่นๆอยู่แล้วแต่นะครับถ้าเรา ค้นหาแก่นแท้ของความสุขในงานนั้นให้มันเจอครับ ว่าตัวตัวไหนหรือสิ่งไหนที่มันคือความสุขจริงๆที่เราทำแล้วเราเอาความสุขนั้นน่ะไปใช้เชื่อมโยงผู้คนไปใช้แบ่งปันให้กับกับผู้คนน่ะ มันก็เป็นการสร้างสรรค์สร้างความสุขร่วมกันแล้วเพราะนั้นมันจะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นทำนานะมันจะทำให้เราสิ่งที่ทำอยู่ มีคุณค่ามากกว่า สิ่งที่เราทำ
วันนี้ก่อนจะลาไปต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาทำให้ผมมีความสุขกับบรรยากาศแบบนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก่อนจะลาไปคุณผู้ชมครับเราต้องแจมกันสักหน่อยตามภาษา mr.morgan ลุยเลยอาจารย์
ความจริงความ จริง บางความจริงค่าความฝัน บางคืนบางวัน ยังทำใจยอมรับไม่ได้ หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ย บางทีลืมว่าเคยเป็นใคร เด็ก น้อยในหัวใจ รักษาไว้ให้ดี กลับคืนสู่ทุ่งความฝัน บินตามปีกผีเสื้อไป มันจะไกลแค่ไหนจะยังใฝ่ฝัน สุขทุกข์หวานและขมใจ จะเกิดอะไรก็ช่างมัน หากในวันนี้มีเด็กน้อยในหัวใจ ไขว่คว้าไขว่คว้าได้มาก็ดีใจ ไขว่คว้าคว้าไขว่ ได้เท่านั้นจริงๆ
โอ้โห สุดยอด
คนตัวเล็กๆจากแรงเด็กชาวนาน้อยพ่อสอนจงเดินตามรอยสิ่งเล็กน้อยนั้นจะยิ่งใหญ่